อ่า เพิ่งเลิกกับแฟนมาค่ะ ขอวิธีลืมเขาหน่อยค่ะคุณหมอ อืม มีวิธีไหมคะคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
หมายถึงลืมเขาใช่ไหม?
ใช่ลืมแฟนที่เพิ่งเลิกกันไปเนี่ยค่ะ
อืม
<laughs>
ก็ไม่ต้องขอวิธีหรอกน้องตั๋ง
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเรามีความสุข เลิกกันอย่างดี แล้วก็จำสิ่งดี ๆไว้
ค่ะ
นะคะ
อา
เออ ส่วนถ้าเขามีความทุกข์ เราก็รู้สึกดี
เออ
เลิกกันทุกข์จะได้หายนะคะ จริง ๆ แล้วพูดง่ายน่ะนะตั๋ง คนในความเป็นจริงมันยาก
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะชัญวลีเคยมีนะคะ มี ญาติกันเนี่ยที่อกหัก
ค่ะ
เนาะ เออ โอ้โฮ กว่าเขาจะลืมได้ สาม เดือน เดินผ่านศาลาที่เคยนั่งคุยกัน
อ๋อ
ร้องไห้ เดินผ่านร้านอาหารที่เคยไปกินด้วยกัน ร้องไห้ ไอ้ ไอ้เราก็แบบ โอ๊ย อะไรกันขนาดนั้นเอ๊ย
เออ
อะไรอย่างงี้นะคะ แต่จริง
ๆ ๆ
ๆ แล้วเป็นจริง แต่จะ แต่น้องตั๋งคะ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ไม่ตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ้อ
เราจะแข็งแกร่งขึ้น
อือ ๆ
ฉะนั้นคนแรกอกหัก สาม เดือนไม่กินไม่นอน คนต่อไปเราจะลดลง
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่ามีประสบการณ์ มีการสอนตัวเองนะคะ ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะ อกหักดีกว่ารักไม่เป็น
อา <chuckles> อันนี้ก็ถูกค่ะ <chuckles>
แน่ น้อง เปล่าเออ งั้นก็เวลาสมานทุกอย่างค่ะ เวลาเยียวยาทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ ถ้าอกหักจนถึงขั้นที่เรา depressed นะคะ เราซึมเศร้า
อื ม
เราคิดจะฆ่าตัวตาย อย่านะคะ อย่านะคะ อกหักแล้วฆ่าตัวตายอีกคนมันไม่ได้มาคิดอะไรกับเรานะคะ
ค่ะ
มันไม่ได้รู้สึกสงสารเรา หรือว่า โอ้โฮ มันภูมิใจ นี่รักฉันขนาดนั้นเลยนะคะ ฉะนั้นเรามีค่าค่ะ นะคะ เลิกรากันไปแล้วอย่าคิดว่าค่าเราลดลง
อา
ไม่มีค่ะ นี้ก็นะคะ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ถามว่าลืมเขายังไง
อืม
ถ้าเขาดีเราไม่ต้องลืมหรอกค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ดีเราก็ลืม ๆ ไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ลืมเองนะคะ
ค่ะอะ เวลาก็จะช่วยเยียวยาทุกสิ่งเหมือนที่คุณหมอว่าไปนะคะ แต่ว่าคำโบราณ ๆ ที่เราได้ยินกันมาบ่อย ๆ เนี่ย มันก็เหมือนจะใช้ได้ผลนะคะคุณหมอที่บอกว่า เวลาคนเราอยากลืมเนี่ยมันกลับยิ่งจำนะคะ ยังไงก็ ก็ไม่ต้องไปอยากจะลืมมันหรอกค่ะ เดี๋ยวเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะค่อย ๆ เลือนลางหายไปเองในบางครั้งบางคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เร็วช้าว่ากันไป แต่วันหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกโอเคกับมันอย่างแน่นอน ถ้าเราปล่อยชีวิตเรา move กับเรื่องอื่น ๆ ด้วยนะคะ อา เป็นกำลังใจให้ถ้าหากว่าใครอกหักนะคะ ก็เนี่ยแหละปรึกษากันมาเข้ามาใน ชูรักชูรสบางคนเนี่ยอกหักแค่อยากระบายแค่อยากมีเพื่อนก็มาเล่าให้เราฟังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ทีม churakchuros นี่มีประสบการณ์อกหักมามากแล้ว
<laughs> ปะปนกันไปทั้งอกหักรักคุดรักตุ๊ดว่าไปนะคะ หรือว่าสุขสมก็ว่ากันไปนะคะคุณหมอ
รักคืออะไร